เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะวันนี้อยู่กับสมายนะอยู่กับ Farm Invaders นะท่านผู้ชมครับนะผู้บุกรุกของฟาร์มนั่นเองเออสำหรับวันนี้เราพกทุนกันมา สองพันห้าร้อย นะครับผมนะ เดี๋ยวเรา run กันเลยดีกว่านะสิบบาทนี่แหละท่านผู้ชมครับนะมาดูกันก่อนนะว่าเราจะเก็บกันได้เท่าไหร่นะเกมนี้ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะเกมนี้เหมือนเกมอีโมจินะเอ้ยไม่ใช่ดิเอ่อชื่ออะไรวะ Candy Bonanza ครับท่านผู้ชมครับ โดยการเก็บตัวสัญลักษณ์ของตัวที่มีติดมากับตัวคูณนะใส่สี่ตัวขึ้นไปเออสี่ตัวหรือห้าตัวขึ้นไปเท่านั้นนะท่านผู้ชมครับเฮ้ยคูณแปดว่ะ และเสียมมาหรือเปล่าหมดครับผมเจ็ดสิบแปดบาทคูณแปด โอ้ ไม้แรกก็มาเลยครับหกร้อยยี่สิบสี่บาทวะท่านผู้ชมขอเข้า scatter หน่อยได้ไหมหมูมาครับท่านผู้ชมครับไหลต่อได้เปล่าหมดว่ะ หมดว่ะคูณสองมา คูณสองมาแค่นั้นครับท่านผู้ชมครับสิบหกบาท วันนี้เราไม่ขออะไรมากครับขอแค่ scatter หล่นลงมาเถอะ เอาละครับ scatter โอ้โห ไม่ได้วะ เก็บคูณอุ้ย คูณหกว่ะท่านผู้ชมครับ เฮ้ยแกะมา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 สวยเวมา เฮ้ย เชี่ยคูณสิบ โอ้โหสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาทครับท่านผู้ชมห้าร้อยครับ นี่ถือว่ายังดีครับผมนะ มาคูณมาเต็มแจ่มด้วยสิบสองว่ะยิดเค คูณหกไปแล้ว คูณแปดไปแล้วคูณสิบด้วยท่านผู้ชมครับโอ้โหเดี๋ยวจะได้ เชยเอ้ยคูณสิบสองใช่ไหมคูณสิบสองแล้วท่านผู้ชมคูณสิบสี่ไปแล้ว เอาละครับมีแตกแตกไหม คูณสิบสี่ไปดิ มากันอีกรอบครับสี่ร้อยสี่สิบแปดบาทว่ะท่านผู้ชมครับเคียไหลดีเกิน มาครับ ไปเบ็ดสิบห้ากันดีกว่าท่านผู้ชมครับนะ สวยๆไปเลย รอบนี้เราจัดกันขึ้นเลยเลยสัก แปดพัน นะวันนี้ท่านผู้ชม จัดไปไหลไปไหลไป เอาละครับน้องวัวมาขนาดนี้แล้ว คอกวัวมาขนาดนี้แล้วแต่คูณสี่เองวะเฮ้ยคูณสี่เดี๋ยวได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่ท่านผู้ชมสี่ร้อยเก้าสิบสองครับ ไปครับ ขอ run scatter สักรอบได้ไหม เฮ้ยได้เสียมกับรองเท้ารองเท้าบูท รองเท้าบูทครับรองเท้าบูทต้องมาฝั่งขวาเสียมมาเอ้ย คูณแปดไปแล้วเสียมมาต่อสวยรองเท้าครับเสียมได้ไหมไม่ได้ครับผมคูณแปดครับ แปดห้าสี่สิบห้าครับผมนะท่านผู้ชมสี่ร้อยห้าสิบหกบาท เออ เอาเขาดิครับ คูณมารัวๆเลยว่ะเฮียแตกดีจัด แต่รอบนี้สองเวไม่น่าจะรอดว่ะเอ้ยมีถังน้ำถังน้ำมาเฉยเลย เอ้ย ถังน้ำมาถังน้ำมา โอเคถังน้ำลงล่างครับผมนะแต่คูณแค่สองว่ะท่านผู้ชมโอ้คูณสี่ คูณสี่ครับ ถังน้ำมาต่อครับและจะเต็มหน้าหรือเปล่าจะเต็มแผงไหมไม่เต็มครับผม แต่เกือบนะคูณหกครับผมหกร้อยแปดร้อยบาทว่ะวันนี้อุ้ยพันหนึ่งเลยเฮ้ย เฮ้ย ขึ้นมาหกพันแล้วท่านผู้ชมครับ เสียมมาแล้ววะท่านผู้ชมครับเสียมมาแล้วสักเจ็ดพันไหมวันนี้ เออ สักเจ็ดพันไป มา มาเถอะมาเถอะได้แน่นอน โอ้โห เอาละครับผมลุ้นครับโอ้เสียดายข้างล่างก็ได้ว่าสามตัวนะสามตัวมาได้ครับผมท่านผู้ชมแล้วดูลุ้นนะ อู้ที่จ่ายหญ้าเก็บหญ้าเราไม่มาแต่คูณสี่ไปแล้ว แปดสี่สามร้อยกว่าบาทสามร้อยสี่สิบแปดบาทครับแตกกันรัวๆไปเลยนี่ท่านผู้ชมครับ ก็ดีเกิน ดีเกินรัวๆไปเลยครับท่านผู้ชมครับเอาแล้วครับผมนะ จะมีคูณหล่นหรือเปล่ามีคูณหล่นหรือเปล่า มีคูณหล่นหรือเปล่า โอเคเต็มแผงแล้วเต็มแผงแล้วขอมาสวยแบบนี้ละคูณสี่ scatter หนึ่งตัวครับท่านผู้ชมครับ scatter มาไหม ไม่มาว่ะ โอ้แต่คูณสี่นะ เจ็ดสี่สามสิบสองครับสามร้อยบาท เฮ้ยไก่มาต่อว่ะท่านผู้ชมครับที่สงสัยแล้วเจ็ดพันพอว่ะวันเนี้ย วันนี้เจ็ดพันพอนะท่านผู้ชมครับนะพกทุนมาสองพันห้าเหี้ย กำไรไปดิครับสี่พันห้า scatter ครับ หล่นหรือเปล่า โอ้ไม่หล่นว่ะเหี้ย scatter ไม่หล่นว่ะ ผมอยากเข้า scatter ว่ะแต่แตกนอกก็แตกดีนะผมอยากเห็นแตกแตกข้างในดีว่ะผมว่าเข้า scatter น่าจะได้เยอะกว่านี้น่าจะได้ประมาณ สามสี่ พันนะถ้าเข้าเกมนี้ท่านผู้ชม เออ มาหมดแล้วไก่ยังมาต่อว่ะเฮ้ย ไก่เรายังมาต่อว่ะโอ้โหคูณสองสี่สิบสองบาทครับท่านผู้ชมครับ ไก่มาต่อแล้ว ไก่ครับยังไงได้เก้าบาทวะ ถังน้ำครับ ถังน้ำยังไง มีบัวมาเชื่อมต่อครับผมถังน้ำเราไปต่อได้ เออถังน้ำเราไปต่อได้พี่บัวพี่บัวพี่บัวมาแบบนี้ครับพี่บัวครับท่านผู้ชมครับลุ้นบัวกันดีกว่า โอเคคูณสองมาคูณสี่ไปแล้ว คูณสี่ไปแล้วโอ้โหได้เท่านี้ครับสี่สิบแปดคูณสี่ครับผมท่านผู้ชมครับนะสี่ร้อยกว่าบาทใช่ไหมสามร้อยสามสิบหกบาทครับท่านผู้ชม เอออีกนิดนึงขออีกนิดนึง จบแล้วท่านผู้ชมฉากนี้แหละ ฉากคูณมาแล้วครับท่านผู้ชมครับมาแล้วครับผมนะขอคูณสิบสองอีกรอบหนึ่งไป คูณสิบสองอีกรอบหนึ่งไป เจ็ดพัน ไปครับวันนี้วันนี้ เจ็ดพัน พอครับท่านผู้ชมครับนะเราได้กำไรกันมาแล้วโอเคจะเต็มแผงแล้วจะเต็มแผงแล้วโอ้โหแต่ได้เท่านี้ถือว่าพอแล้วล่ะแปดร้อยโอ้คูณไปดิพันหนึ่งฮะท่านผู้ชมครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท เอาล่ะครับผมนะอู้ แปดพัน ว่ะรอบนี้ กำไรเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับถือว่าผมประสบความสำเร็จแล้วล่ะสำหรับวันนี้ครับนะเออ ฟาร์มครับ Farm Invaders นะท่านผู้ชมครับสำหรับเกมนี้เนะใครที่ไม่เคยเล่นนะไปลองเล่นกันได้นะท่านผู้ชมครับนะไปขุดวัวขุดเหมืองขุดทุยทำเหมืองทำฟาร์มเออ อุ้ยวัวมาดีคูณแปดไปแล้วรอบนี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะท่านผู้ชมครับผมว่าเราขึ้นกันได้แล้วล่ะ แปดพัน บาท เออ สวย ไปครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทแล้วพอนะครับท่านผู้ชมครับนะ แปดพันหนึ่งร้อย ครับนะสำหรับวันนี้เราพกมา สองพันห้าร้อย หักรบไปยังไงก็บวกอยู่ดีนะท่านผู้ชมครับนะบวกเกือบ หกพัน ด้วยซ้ำเออสำหรับวันนี้ยังไงลาไปก่อนนะท่านผู้ชมครับนะสำหรับฟาร์มยังไงฝากกันด้วยแล้วกันสำหรับเกมนี้นะท่านผู้ชมครับนะเออเจอกันครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมกับผมนะท่านผู้ชมครับนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะเออไปติดตามกันได้นะผมนะมีแจกกิจกรรมเงินสดนะสำหรับ TikTok นะท่านผู้ชมครับนะแล้วเจอกันนะฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กันด้วยบ๊ายบายครับท่านผู้ชม